สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้เปิดฉากมาก็เจอสาวน้อยอมวยน้อยนำพา ยังอยู่ในห้องนอนแม่อยู่นะคะ เดี๋ยวดูไงดูความน่ารักของเด็กๆนะคะ
พออย่างลูก ฮะ โอ้จะให้แม่นั่งเกาหัวให้อย่างนี้ตลอดไม่ได้นะลูก นำพา ไม่ไปไหนนะคะ นั่งเฝ้าให้แม่เกาหัวให้นั่งเฝ้านอนเฝ้าอยู่นี่แหละ พอไม่ทำให้ก็มาเดินถูถูไถๆแล้วก็มานอนแหมะอยู่ข้างๆเขาชอบมากค่ะสำหรับการเกาหัว พอแล้วนะลูกสาว พอแล้วนะคะ นะคนช่วยนะ พอแล้วนะ ไม่เกาให้แล้วนะ เมื่อยมือละ เมื่อยมือละเมื่อยมือละ พอละ เงยหน้าสิ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูความน่ารักของเด็กๆที่อยู่โซนข้างนอกกันต่อเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง วันนี้แต่ละคนจะน่ารักแค่ไหน เดี๋ยวมาคอยติดตามดูนะคะ
หนูชื่อทองเต็มค่ะ ทองเต็มเต็มสมชื่อนะคะ ไหนไหนโอ้ยคนสวย ทองจันทร์สตังนะคะแต่ละคนแต่ละคน อ่ะทองหยด นอนเป็นประตูคอหักเฝ้าประตูห้องแม่เหรอลูกฮะ นอนเป็นประตูคอหักเฝ้าประตูแอะแอะหนุ่มขี้อ้อน สายฝนนะคะ อะทองอ้วนขึ้นมาลูก แต่ละคนก็ตะมุตะมิส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ FC เหมือนเดิมนะคะ อ้าวหนูไม่นั่งเป็นประตูคอหักแล้วแม่หนูนอนเฝ้าเลย แม่อย่าได้เข้าห้องชนะ หนูนอนเฝ้าปิดประทางเข้าของแม่แล้วนะ เนี่ยค่ะแต่ละคนอุ๊ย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 แม่เดินถอยหลัง นี่เดินถอยหลังเหยียบเลย ไม่หลบเลยนะคะ นอนขวางทางแม่แบบเนี้ย เป็นมุมน่ารักของลูกๆที่คอยเฝ้าแม่นะคะแต่ละคนแต่ละคน เอาน้ำใช้ขึ้นมาลูกน้ำใช้ขึ้นมา คนสวยของเราก็แต่งเนื้อแต่งตัว มุมนี้จะเป็นมุมของนำชัยนอนกลางคืนค่ะ กลางคืนเขาจะนอนอยู่ที่ฝาโอ่งตรงนี้ อ่ะแล้วคนสวยนี่ล่ะลูก ฮะ อุ้ยนำพานี่ ออกมาจากห้องแล้วก็มาอยู่มุมนี้เหรอลูก อ่ะออกมา อ่ะออกมาหาแม่มา นางจะอยู่มุมนี้นะคะ หรือไม่ก็อยู่โอ่ง อยู่บนหลังโอ่ง หรือไม่ก็ไปอยู่ในห้องน้ำ อันนี้คือถ้านางไม่ลงข้างล่าง นางก็จะอยู่แบบนี้ค่ะ หรือไม่บางทีก็ลงไปนอนที่บันไดใช่ไหม ใช่ไหมลูกนำพา แต่เช้ามาเนี่ยก็คือต้องนอนเกือกกิ้งอ้อนแม่ที่ห้องนอน ให้แม่ลูบหัวลูบคางให้ อาหมวยน้อยของเรา เอ้าใครเขี่ยใครเขี่ยหลังแม่ ทองหยด แม่นั่งอยู่มาเขี่ยหลังแม่ อาตุนตุนก็เฝ้าห้องแม่อีกคนเหรอคะลูก คนสวย เสียงใครเสียงใครเรียกแม่อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวแม่ลงไปลูก เดี๋ยวแม่ลงไปนะ ไม่เข้าห้องแล้วนะลูกสตุน เดี๋ยวลงข้างล่างแล้วนะคะ พอแม่เดินมาทางโซนประตูหน่อยพากันมาอรอเต็มเลยนะคะ แม่ไม่ได้เข้าห้องลูกแม่จะลงข้างล่างไปเร็ว ปาพวกหนูลงข้างล่างนะคะ หน้าเดิมๆทั้งนั้น พี่ทองก้อนกับทองอ้วนวิ่งขึ้นมาอีก ไม่ขึ้นลูกไม่ขึ้นไปลงข้างล่างกันละ เร็วๆไปตุนตุนนำทีมลงข้างล่างไปลูก น้ำชัยก็ไม่ต้องขึ้นมาแต่แม่จะลงแล้วครับ แต่แม่จะลงแล้วนะ กลุ่มนี้ลงไหมนำพาลงไหมลูก น่าจะไม่ลงนะคะ นางอยู่มุมที่นางชอบตรงนี้มากกว่า ไป มาลงมาตามแม่มา ไม่ต้องเขี่ยมือแม่เลยทองอิน ลงตามแม่มาลงอุ้ยแม่ก็พูดพันเสียงพันกัน ลิ้นพันกัน สตูนนำทีมสตูนนำทีม ลงมาข้างล่าง
ลงมาข้างล่างกันแล้วครับ เนี่ยค่ะพอลงมาข้างล่างแต่ละคนก็ ตะมุตะมิปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยนั่งมุมใครมุมมันนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดู สองหนุ่มของเรา ว่าจะแกล้งอะไรกันสองหนุ่มพี่น้องของเรานะคะว่า ใครจะ สู้กับใครนะคะ น่ารักมากมายเวลาที่พวกเขาหยอกกันค่ะสำหรับพี่น้องเขา ค่ะดูความน่ารักของพี่น้องเขาหยอกกันนะคะ พี่ทองก้อนกับทองหยอด หยอกกันเบาๆนะลูกเล่นกันเบาๆนะของพี่น้องนะ ดูพี่ทองก้อนเอาจริงเอาจังมากเลย ฮะ น้องไม่อยากเล่นนะลูกพี่ทองก้อน น้องไม่อยากเล่นนะลูก น้องไม่สนหรอกน้องไม่อยากเล่น บอกพี่ทองก้อนจะเล่นคนเดียวไปเลย มุมนี้พี่น้องหยอกกัน ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นแม่ลูกเขาอ้อนกันนะคะ แม่ทองมากับทองมั่น ถีบเข้าไปลูกถีบเข้าไป โตเป็นสาวแล้วจะมุดกินนมอยู่นั่นแหละใช่ไหม ความน่ารักของแต่ละคนนะคะ คนละมุม มุมแม่ลูกก็จะมุดกินนม มุมพี่น้องก็จะหยอกกันแบบนี้ค่ะ ไม่เลิกพี่ทองก้อนไม่เลิก พี่ทองก้อนไม่เลิก ถ้าพี่น้องเขาหยอกกันแบบนี้แม่กิ่งจะไม่ห้ามนะคะเพราะว่า เขาจะเล่นเล่นกันเนาะเขาไม่ได้แบบว่าเป็นจริงเป็นจังอะไรกันมาก ส่วนกลุ่มนี้ก็ทำอะไรเนี่ย ฮะ ทองอ้นทองอ้นก็คึกคักมากเลยนะคะ พอละเลิกละพอน้องไม่เล่นด้วยก็เลิกละหางปิด อาเช้าหางพุ่มหางปิด นั่นก็ตามแม่ไม่ห่างส่วนคนนี้โอ้ย พี่ทองหยดขึ้นตักแม่เขาก็จะขึ้นตามสายฝน หนุ่มขี้อ้อนอีกคนนึงเนี่ยได้หนุ่มขี้อ้อนมาอีกหนึ่งคนแล้วนะครับ ส่วนสตูลนอนอยู่ใต้ขาแม่ นางไม่สนอะไรอะนอนเฝ้าแม่อย่างเดียวเพราะว่าอะไร เพราะว่า แม่หวีขนให้ หวีไปเยอะแล้วนะคะนางก็เลยพอละ แต่ถ้าไม่หวีให้นางนี่ไม่ได้เลยก็จะ เดิน วนเวียนไปอยู่นั่นนะคะอยู่ข้างหน้า พอแล้วเหรอ ฮะ พี่ทองก้อนน้องไม่เล่นด้วยเลยพอละ เนี่ยค่ะความน่ารักของแต่ละคนแต่ละคนของบ้านเรา ไม่เล่นกับพี่ทองก้อนละมานั่งคู่กับพี่ทองหยิบดีกว่า ทองหยิบทองหยอดนะคะสองหนุ่มพี่น้องของเรา มาส่งความหล่อๆให้กับพ่อแม่ FC ดีกว่าครับ เมื่อกี้หยอกกันกับพี่ทองก้อน สามพี่น้องเขานะคะ หนูทองมั่นค่ะสาวน้อยทองมั่นดูเขาทำ โอ้ยยกขาสูงเลยลูก สาวน้อยคนนี้ชอบตบหัวแม่กิ่งนะคะ นางชอบเป็นแมวลักษณะแบบนี้ แต่ก็มีแต่ความน่ารักใช่ไหมตุนตุนใช่ไหมคะลูก เด็กๆก็จะเริ่มนั่งตะมุตะมิกันแล้วนะคะเข้าหมวดตะมุตะมิกันแล้ว พอดีวันนี้แม่กิ่งมีคุยกับคุณหมอนะคะที่จะมาฉีดวัคซีนให้กับเด็กๆเนาะตอนแรกนัดคุณหมอไว้วันที่9ให้มาฉีดวัคซีนแต่พอดีคุยกับคุณหมอแล้วคุณหมอไปต่างจังหวัดค่ะคุณหมอไม่ว่างก็เลยเปลี่ยนวันเป็นวันที่11นะคะวันเสาร์ที่11เดี๋ยวให้คุณหมอมาฉีดวัคซีนให้ที่บ้านเนาะ เพราะว่าหลายตัวแม่กิ่งก็จะให้คุณหมอมาฉีดให้ที่บ้านเอาค่ะ ก็เลยเลื่อนวันไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นวัคซีนประจำปีสามารถเลื่อนได้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะวันที่คุณหมอมาฉีดวัคซีนให้กับเด็กๆนะคะ เริ่มเข้าหมวดบ่ายเริ่มนั่งปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยกันแล้วค่ะ คนนั่งก็นั่งคนนอนก็นอน คนที่ยังเล่นอยู่ก็ยังมีค่ะ เดี๋ยวยังไงดูความน่ารักของเด็กๆไปนะคะ ตุนตุนทำอะไรลูก ฮะ นั่งปลือๆแล้วนะคะ ลูกสาว อันนี้สายฝนครับ แต่ละคนแต่ละคนเริ่มจับจองโอ่ง แล้วก็เก้าอี้กันแล้วค่ะ ใช่ไหมนำชัย ส่วนสาวคนนี้ยังไม่นอนค่ะนำพา นางพอนางลงมาข้างล่างแล้วก็มาเล่นอยู่เนี่ยค่ะ ดูความน่ารักของนำพากันนะคะ วันนี้นำพาอยากโชว์ความน่ารักค่ะ นานๆจะเห็นเขาเล่นอย่างนี้สักทีหนึ่งนะคะ แม่สายลุงไปไหนลูกเดินไปไหน อุ้ยบิดบิด เดินเล่นซะหน่อยแม่ นอนมาเยอะละ เนี่ยค่ะ มีทางไปไหมลูกพี่ทองก้อนหลบหน่อย พี่ทองก้อนหลบแม่สายลุงหน่อย แล้วกลับมาดูคนสวยของเรา วันนี้นำพาของเราก็ส่งความน่ารักอวดพ่อพ่อแม่ FC นะคะ สาวน้อยอมวยน้อย แต่ก่อนจะดูนำพาดูนำชัยก่อนครับ หนุ่มเก้าอี้ชมพูครับ บอกเก้าอี้นี้นำชัยจับจองครับนี่รับเล็บก่อนแม่ หนูขอรับเล็บก่อน คึกคักคึกคักอยู่มุมนี้นะคะ อันนี้เชือกหมดไปแล้วค่ะเหลือแต่กระดาษ พวกเขาก็จะชอบรับกันแบบนี้ค่ะ ชีวิตเมื่อก่อนของเขาเคยได้แต่ปีนต้นไม้ใช่ไหมลูก ปีนต้นไม้ปีนที่สูงคอยวิ่งหนีหมานะคะ แต่ละคนก่อนที่จะมาอยู่กับแม่กิ่งก็ชีวิตน่าสงสารกันทั้งนั้นเลยค่ะ และกลุ่มนี้นั่งดูอะไรนั่งดูหน้าบ้านหน้าบ้านมีใครมี ทองพูนแล้วก็ ทอง พี่สาวเขาอะค่ะเนี่ยบางทีแม่กิ่งก็นึกชื่อลูกไม่ออกนะคะ บทจะนึกไม่ออกก็นึกไม่ออกเอาซะอย่างนั้นน่ะและบทบางทีพูดไปลิ้นก็พันกันนะคะ ดูคนสวยของเรา เมื่อก่อนก็ชีวิตต๊อกต๊อกเหมือนกันค่ะย่ำเดินต๊อกต๊อกเป็นแมวจรเหมือนกันค่ะ กว่าจะสวยได้นะคะก็ต้องมาขัดเกลากันซะหน่อย มองน้องๆแกล้งกันเหรอลูกฮะมองน้องๆเล่นกันนะคะ อันนี้แม่ทองอำไพค่ะ แม่ทองอำไพนะคะแม่ของทองอินเนาะแม่ทองทองอินทองอุไรทองไพลินแต่ตัวลูกอะเท่าแม่ เหมือนกันแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เริ่มเข้าหมวดบายบายแก่ๆก็เริ่มง่วงนอนกันแล้วนะคะแต่ละคนก็จะเริ่มเอกเขนกนอนมุมใครมุมมัน ที่นอนมีเยอะแยะนะลูกนำชัยสตูลมอนมุมนี้ค่ะ ที่นอนมีเยอะแยะแต่นอนที่เก้าอี้นะคะนำชัย งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ลูกๆก็เริ่มจะนอนกันแล้วค่ะ ขอบคุณครับ